สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าเพื่อนยังไงวะ
วันนี้ครับพวกผมมาจากตัวแทนห้อง6/3นะครับจะมา
ทำอะไรวะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยทำอะไรอ่ะ มาสำรวจอาชีพ
โอ้เจ้าจอร์จ
มันยอดมาก
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นอาชีพอะไรวะ
อลูมิเนียม
อ๋ออลูมิเนียม
อ๋อ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่
โรงเรียนสตายะเลนะครับ ขอโทษครับ
งั้น ไปหาอาชีพไป
ไปไหนอ่ะ
หาอาชีพ
ถึงโรงเรียน หาอาชีพ เฮ้ย เฮ้ยไอ้บ้าอ่อนละ เปิดให้ดี หาอาชีพเลยไปหาอาชีพกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกผมจะมาสอบถามเกี่ยวกับการทำอาชีพช่างอลูมิเนียมนะครับ ผมสุภกิจครับ
ผมสุชาติครับผม ผมรัชนนท์ครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าช่างชื่ออะไรครับ
ยังไงครับ ครับผม เคยมาข้างนอกเลยครับ
ไม่บอกให้
พากล้องมาให้ กล้องอะไรกล้องอินฟราเรดอ่ะ มีธุระอะไรป่ะ
คือผมอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับการทำอาชีพนี้ครับ
ครับ
คือว่าพวกผมสนใจเกี่ยวกับการทำอาชีพแบบว่าทำอลูมิเนียมทำประตูอะไรพวกเนี้ยครับ อยากมาหาความรู้อะไรครับ
ได้ ครับผม แล้วอยากทราบว่าท่านนี้ทำอาชีพนี้มานานเท่าไหร่แล้วครับ เกือบ10 กว่าปีเกือบ20 ปีได้แล้วครับ
ก็ คือการทำอาชีพนี้มันต้องจบการศึกษาจากด้านไหนหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ต้องจบครับอยู่ที่การศึกษาของเรา
ศึกษา
ครับผมความจำความหลายๆอย่าง ความสนใจ
ก็ส่วนเรื่องรายได้ครับ
รายได้ก็ดีครับ
มั่นคงหรือเปล่า
แล้วน้าแอนนี่ทำเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริม
อาชีพหลักนะ
อาชีพหลัก อย่างเดียว
ก็ส่วนเรื่องความปลอดภัยในการทำงานครับ
ก็มีเหมือนกันครับแต่เราก็ต้องระวัง งานทุกอย่างที่ ความ อันต รายมันต้องมีอยู่แล้วเครื่องตัดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ระวังก็
แล้วเคยประสบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า
ไม่เคยครับเพราะเราทำงานต้องระวัง
ครับ งั้นขอช่วยแนะนำอุปกรณ์หน่อยได้ไหม
ก็อันนี้ก็เครื่องตัดอลูมิเนียมครับตัดอลูมิเนียมตัดพวกเนี้ยเนี่ยพวกเศษ เวลาเราจะประกอบเราก็ต้องตัดเพราะเส้นมันจะมาเนี่ยจะมายาวๆอย่างนี้ แล้วเราก็จะใช้เท่าไหร่เราก็ต้องตัดแล้วก็ประกอบ
ส่วนอุปกรณ์ที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่ไปประกอบที่ไหนบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่จะประกอบที่หน้างานนะครับที่ว่าเขาจ้างให้ไปทำเหมือนกั้นกระจกหน้าบ้านอะไรเงี้ยไปทำที่หน้างาน แต่ถ้างานที่จะทำที่ร้านหรือที่บ้านเงี้ยพวกงานเล็กๆทำพวกมุ้งลวดอะไรเงี้ย คือเราไม่ต้องไปทำหน้างานถ้าเราทำพวกกั้นห้องกระจกอะไรเงี้ยต้องไปทำที่หน้างานส่วนมาก
งั้นขอช่วยแนะนำอุปกรณ์พวกนี้หน่อยนะครับ
ได้ครับ ก็ อันนี้คือสว่าน เจาะคอนกรีต เป็น เอาไว้เจาะสำหรับเจาะคอนกรีต งาน
ฝาผนังอะ
ครับฝาผนังก็ได้เพดานก็ได้หมดแล้วที่เป็นคอนกรีตครับคือเวลาเราต้องใช้น็อตยึด ของเวลาจะใช้น็อตยึดแล้วก็ต้องเจาะปูนก่อนแล้วก็ฝังหัวระเบิด เพื่อเจาะเพื่อจะฝังหัวระเบิดแล้วก็ขันน็อตยึด แล้วก็ สว่านยังมีอีกหลายตัว สายไฟ สว่านอันนี้คือสว่านขันน็อต เป็นหัวไขควง ใช้ขันน็อตโดยเฉพาะเลย ขันเข้าขันออกก็ได้ แล้วสว่านสองหุน สว่านสองหุนคือใช้เจาะอลูมิเนียมพวกเหล็กพวกเนี้ย
แล้วอุปกรณ์พวกนี้มีอันตรายไหมครับ
พูดถึงก็ ไม่มีครับที่รุนแรงนอกจากบาดมืออะไรเล็กๆน้อยๆ มีทั้งหมดก็3ตัว แต่ถ้าเราจะใช้แค่ตัวเดียวก็ได้ ใช้ตัวเดียวก็ได้แต่เราเสียเวลา ถ้าเราต้องเปลี่ยนดอกเพราะดอกมันมีหลายขนาด
มันแล้วแต่ความเหมาะสม
แล้วแต่งานพอเราใช้จะใช้100น็อตเราก็ต้องเจาะน็อตใหญ่รูใหญ่เราก็ต้องเปลี่ยนดอกมันเสียเวลาเราเลยต้องใช้3ตัว3ขนาดดอกสว่าน เราไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อในความสะดวกและรวดเร็ว ก็ เนี่ยของที่จำเป็นที่สุดสำหรับเม็ด คืองานทุกชิ้น ต้องมีการวัด และเพื่อที่จะได้ตัดแล้วก็ได้ กอบ ฉาบขีดก็อุปกรณ์คล้ายๆช่างทั่วไปนะครับแต่ที่ช่างทั่วไป อาจจะไม่มีก็ได้ตัวนี้คือ คีมย้ำ ไว้ยิงเลวิต เพื่อจะยึดอลูมิเนียม ก็ไม่มีเครื่องมือก็ เหมือนกับช่างนะครับทั่วไปครับ คือหลักๆก็คือพวกสว่านพวกนี้ขาดไม่ได้
งั้นสำหรับวันนี้นะครับเราได้ความรู้กันพอแล้วครับในสำหรับอาชีพช่างอลูมิเนียมงั้นผมขอขอบคุณนะครับ
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้แนบในกลางใจนา ดึก
Hear me come. Lock up your daughters. All the girls run for cover. Me are the hunter. I line them up and blow them out like candles. Enough respect about that, that's how I get angle. Me see the target and me can't help fire. Me shoot the arrow right into your desire.